เอเวอเรสต์ก็จะดูนิ่มนวลกว่า
นิ่มนวลกว่าอ่า
นะครับอ่าส่วน Ranger ก็อาจจะด้วยความที่เขาเป็นเป็นรถแบบเป็นรถกระบะเป็นปิกอัพก็จะเป็น
กระบะ สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยและนัทนะคะ อยู่ที่บรรยากาศของงานนะคะไทย วี พี ค่ะ X Ford วี พี Driving Experience สองพันยี่สิบสาม นะคะ เป็นบรรยากาศที่ว่าเรานำลูกค้านะคะ เป็นการแบบว่า mini rally นะคะ ก็คือขับรถจากโชว์รูมของเรามาที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ นัดกับปุ๋ยจะพาไปชมบรรยากาศกันเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราไปดูของความรู้สึกของลูกค้าแต่ละท่านนะคะ ว่ามีความรู้สึกประทับใจยังไงบ้างกับการสอบถามว่ามาในวันนี้ค่ะ รู้สึกประทับใจหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศในครั้งนี้
ประทับใจค่ะ กินอร่อยทุกมื้อเลย สถานที่ก็ดีค่ะเลือกได้ดีค่ะ
ดีใช่ไหม อ่า
ค่ะแล้วนัดขอถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะพี่วันนี้ขับรถเป็นรุ่นอะไรมาคะ
ตอนมาเป็น Ranger
อืม
แล้วก็กลับเป็นเอเวอเรสต์ค่ะ
อ่า
อ๋อความรู้สึกการขับขี่เป็นไงบ้างคะพี่
ไม่ได้ขับค่ะนั่งแต่นั่งสบายมากเลย
คนขับอยู่นู่น
เออต้องขอสัมภาษณ์คนขับนิดนึง
เออคนขับมา
คนขับบอกว่าดีเนาะ
ค่ะแต่คนขับก็ดีค่ะชอบ
โอเค
อ่า
ค่ะจะขายคันเก่ามาซื้อคันใหม่แล้วค่ะ
โอ
อุ้ย้ดีจังเลย
ยขอบ
รอเก็บตังค์ก่อน
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอันนี้สอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะพี่ถ้าทางฟอร์ดเราจัดกิจกรรมอีกค่ะอันนี้อยากมาร่วมอีกไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
กินอร่อยทุกมื้อชอบ
ถ้าเกิดครั้งหน้าที่อยากให้จัดเนี่ยอยากให้ไปจังหวัดอันไหนหรือว่าอยากให้จะให้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
จังหวัดไหนก็ได้ค่ะ เมืองไทยไปได้หมด
อื
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
มโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมของเราที่จัดไว้
เออเออพี่ชอบนะสนุกดีครับก็ประทับใจแล้วก็พี่คิดว่าเวลาการเดินทางมันไม่ได้เยอะมากไม่เหนื่อยมาก
อ่า อ๋อระยะใกล้ๆค่ะ
ก็เหมาะเหมาะสำหรับหนึ่งวันเนาะ ฮะ
อ่าค่ะนะนัดขอสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงค่ะวันนี้ขับรถอะไรมาคะพี่
วันนี้ขับเป็น Ford Everest ครับ
ค่ะ
อ่าทั้งสองขา
อ่าขาขามาเนี่ยเป็น
สองรอบเลยไหมคะ
Ford Ranger แล้วก็แล้วก็ขากลับเป็น
เรนเจอร์
Everest ครับ
อ่า
โอเค
ความรู้สึก feeling ต่างกันไหมคะ
เออพี่ว่าต่างนะ Everest ก็จะดูนิ่มนวลกว่า
นิ่มนวลกว่าอ่า
นะครับอ่าส่วน Ranger ก็อาจจะด้วยความที่เขาเป็น เป็นรถแบบเป็นรถกระบะเป็นปิกอัพก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
กระบะ อ่า
นะครับครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
และถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปอะค่ะเรามีการจัดกิจกรรมอย่างนี้อีกอะค่ะ
ครับ
อยากมาร่วมอีกไหมคะ
อ๋อมาแน่นอนครับ
มานะคะแล้วก็ถ้าอ่ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะเพิ่มเติมไหมคะว่าครั้งหน้าอยากจะให้จัดแบบไหนไปจังหวัดไหนหรือว่าทำกิจกรรมอะไรแบบ
ครับ
มากกว่านี้
ก็จริงๆถ้าถ้าจัดแล้วแบบว่ามีกิจกรรมเอ่อระหว่างทางให้มันมากขึ้นแล้วก็หรืออาจจะนอนสักคืนก็ดีนะไม่เหนื่อยมาก
อ่า อ่า ก็คือแบบว่าให้มีอาร์
โอเค
ซีบ้างกิจกรรมสนุกบ้างหรือว่าแบบไปแบบสองวันหนึ่งคืนงั้น
<laughs> อ่าอ่าอ่าอย่างนั้นก็ดีครับ อะไรอย่างนั้นก็ได้ครับครับ
อ๋อโอเค
ครับ
โอเค
ได้
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมนิดนึงนะคะก็
เมื่อเมื่อเมื่อ
จะ
วันนี้กับกิจกรรมของเราอะค่ะรู้มีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่
อุ๊ยติดไมค์ก่อน
ก็ได้เรียนรู้ฟังก์ชันการใช้งาน Ford มากขึ้นนะนะครับ แล้วก็อ่าได้ มา test รถยาวขึ้นกว่าการที่เรา test รถที่ศูนย์เนาะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นสมรรถนะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ชิมกาแฟชิมอาหารอร่อยๆด้วย
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ได้ <laughs> ค่ะยินดีค่ะพี่แล้วก็ขามานี่พี่ขับรถอะไรมาคะ
เอเวอเรสต์เนี่ยแหละครับ
อ๋อได้ทั้งเป็นเอเวอเรสต์ทั้งขาไปและขากลับเนาะพี่เนาะ
เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์ใช่ใช่
ถ้าทางเราจัดกิจกรรมอีกอย่างเงี้ยค่ะพี่อยากมาอยากมีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากมาอีกไหมคะพี่
ก็ไม่ชวนก็โกรธอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคปะ
ทำไมเชิญค่ะได้ค่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะก็อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมแบบจัดจัดกิจกรรมเพิ่มอะไรอีกไหมคะพี่
คือ จัดให้แบบมีอ่า overnight มีค้างคืน มี activity ที่เยอะกว่านี้ครับ
อ๋อโอเคค่ะได้
ก็จะมี ก็จะดีขึ้นนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ